นะครับทุเรียนไทยนี่ก็ส่งออกไปเนี่ยหลักๆตอนนี้เป็นตลาดจีนแล้วมาดูข้อมูลฮะ มกราคมถึงมีนาคมที่ผ่านมาครับไตรมาสแรกของปีนี้ช่วงสามเดือนเนี่ยไทยส่งทุเรียนไปจีนเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบหกล้านเหรียญ นะครับตัวเลขนี้ครับท่านผู้ชมครับเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับตัวเลขเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องที่สำคัญครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับไทยนั้นส่งทุเรียนไปจีนเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเหรียญครับสร้างเม็ดเงินเข้าประเทศบางคนเอ๊ะ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเหรียญประมาณไหนประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ล้านบาทครับเกือบเกือบ ห้าหมื่น ล้านครับ และเป็นมูลค่าที่เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ฮะ เพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวเลย ก็จะเห็นนะครับว่ามูลค่าเม็ดเงินการส่งออกทุเรียนไทยไปจีนนั้นสร้างเม็ดเงินเพิ่มขึ้นทุกปีอย่างต่อเนื่องนะครับ ดูมูลค่าการส่งออกแล้วมาดูผลผลิตของเราบ้างทุเรียนในไทยครับนี่แหละครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อมูลครับบอกว่าผลผลิตทุเรียนไทยเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านตันฮะ หนึ่งจุดสอง ล้านตันเนี่ยเป็นผลผลิตที่เพิ่มขึ้น จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นทุกปีครับท่านผู้ชมครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งราคาทุเรียนไทยตอนนี้โอ้โหมันสูงขึ้นจึงทำให้เกษตรกรหลายภาคส่วนเนี่ยหันมาปลูกทุเรียนกันดูข้อมูลหนึ่งน่าสนใจมากครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ช่วงนั้นเนี่ย ทุเรียนครับเพิ่มขึ้นปีละประมาณ หกพัน ตันเท่านั้นเอง แต่หลังจากนี้แหละครับปี ห้าเก้า ปี หกสิบ เริ่มมีการส่งออกทุเรียนไปจีนมีการเปิดตลาดราคาทุเรียนเพิ่มขึ้น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับทุเรียนไทยเพิ่มขึ้นปีละ หนึ่งแสนสี่หมื่น ตันฮะ ตอนนี้เขาบอกว่าพื้นที่ที่ปลูกทุเรียนเยอะเป็นพื้นที่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับภาคอีสาน นะครับมีการโค่นพืชผลทางการเกษตรอื่นๆเพื่อหันมาปลูกทุเรียนกันมากก็เลยนี่ฮะส่งผลให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียวนะครับ มาดูข้อมูลหนึ่งครับที่น่าสนใจฮะก็คือพระเอกของเรา เวลาไปประเทศจีนเนี่ยเวลาเขาพูดถึงทุเรียนไทยเขาจะนึกถึงหมอนทอง เป็นสำคัญเลยฮะเนื้อเยอะเม็ดลีบอร่อยว่างั้นเถอะนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับท่านผู้ชมครับ ราคาทุเรียนฮะห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมเอง ยังจำความหลังครั้งนั้นได้ไหมครับ หกเจ็ด ปีก่อนฮะหมอนทองโลละห้าสิบจอดรถข้างทางได้ซื้อหลายลูกก็ยังได้แต่ปัจจุบันครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โลละหนึ่งร้อยยี่สิบนี่เป็นราคาเฉลี่ยนะครับเขาบอกว่าบางช่วงเนี่ยอาจจะแปดสิบห้าบางช่วงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าแต่เฉลี่ยทั้งปีครับกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท นี่นะครับ ผ่านไปหกปีครับจากห้าสิบเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเกินเท่าตัวอีกนะครับที่สำคัญครับท่านผู้ชมครับเขาบอกว่าทุเรียนหมอนทองของไทยนั้นมีราคาเฉลี่ยเพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกปีมาหกปีติดต่อกันแล้ว ปีนี้เพิ่ม เก้าเปอร์เซ็นต์ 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 เพิ่มอย่างต่อเนื่อง มันจะส่งผลยังไงครับมันจะส่งผลคาดการณ์นะครับราคาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยเราอาจจะต้องรับประทานทุเรียนหมอนทองครับ กิโลละสองร้อยสี่สิบถึงสองร้อยเก้าสิบ บาท ถึงวันนั้นก็เนี่ยฮะมาซื้อทีละเม็ด <laughs> กันเถอะโอ้โหเนี่ย นี่แหละครับอีก สี่ห้า ปีครับกิโลละเกือบสามร้อย มันจึงส่งผลพอเกษตรกรเห็นราคาแบบนี้ครับก็เลยหันมาปลูกทุเรียนกันเยอะ คนที่มีสวนทุเรียนเยอะๆเนี่ยก็มองเห็นอนาคตที่สดใส กับราคาที่เพิ่มสูงขึ้นทุกปีครับ มาดูข้อมูลครับท่านผู้ชมครับอย่างที่ผมเรียนเมื่อช่วงต้นครับว่าทุเรียนไทยนั้นมีผลผลิตครับ หนึ่งจุดสอง ล้านตันนั่นคือทั้งประเทศแต่ครึ่งหนึ่งนะครับประมาณเกือบเกือบ หกแสน ตันนั้นอยู่ที่ภาคตะวันออกเมืองผลไม้นี่แหละนะครับจันทบุรีครับมีผลผลิตประมาณ สามแสนเก้าหมื่น กว่าตัน ระยองครับประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าตันนะครับแล้วก็ตราดเนี่ยประมาณ ห้าหมื่นหกพัน กว่าตันนี่ครับรวมแล้วประมาณ ห้าแสนเจ็ดหมื่น กว่าตัน เกือบครึ่งหนึ่งนะครับของผลผลิตทุเรียนนั้นอยู่ในพื้นที่ภาคตะวันออกแล้วก็สามจังหวัดนี่แหละนะครับ มาดูข้อมูลครับท่านผู้ชมครับ เวลาที่เราดูข่าวเกี่ยวกับเรื่องของเอาทุเรียน เวียดนามนั้นมาสวมสิทธิ์ทุเรียนไทยเพื่อส่งออกไปยังประเทศจีนนั้นก็จะมีบอกว่ามาสวมสิทธิ์ในเรื่องของ GAP GAP นี่เป็นมาตรฐานการผลิตสินค้าเกษตรนะที่ไทยนั้นนะครับกำหนดขึ้นว่างั้นเถอะนะครับ GAP ทุเรียนก็มาตรฐานการปลูกทุเรียนเอาว่างั้นเถอะนะครับเป็นในส่วนของเกษตรกร เรามาดูครับว่ามาตรฐานการจัดการคุณภาพ GAP นั้นเขาดูเรื่องอะไรบ้างนี่นะฮะเขาดูเรื่องการจัดการสุขลักษณะสวน การปลูกทุเรียนครับการใช้น้ำก็ต้องไปดูครับว่าน้ำนี่ต้องสะอาดไม่มีสารปนเปื้อนไม่มีสารพิษนะครับพื้นที่ในการปลูกทุเรียนครับต้องเป็นที่ที่เหมาะสมห่างไกลต่อสารปนเปื้อนสารตกค้างที่จะไปสู่ทุเรียน มีการจัดการเครื่องมือและอุปกรณ์การเกษตรมีการจัดการปัจจัยการผลิตการใช้สารเคมีครับในการปลูกในการฆ่าเชื้อต่างๆนะครับ ถ้าประเทศไทยใช้สารเคมีตัวนี้ได้แล้วจีนใช้ได้ไหม ก็ต้องดูให้สอดคล้องกับประเทศคู่ค้าเราจะส่งไปจีนก็ต้องตรวจสอบแบบนี้แหละนะครับแล้วก็มีการปฏิบัติและควบคุมการผลิตโรงเก็บต้องมีอากาศถ่ายเทต้องสะอาด มีการบันทึกและการควบคุมตรงนี้แหละสำคัญนะฮะเราทำมาทุกอย่างแต่เราไม่บันทึกไม่ควบคุมเลยไม่มีเป็นเอกสารก็ตรวจสอบไม่ได้เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นขั้นตอนสำคัญในการบันทึกและควบคุม และแน่นอนครับเมื่อเกษตรกรชาวสวนทุเรียนปฏิบัติตามมาตรการ GAP นะครับมีมาตรฐานแบบนี้เขาบอกจะส่งผลดีไงครับ นี่แหละครับจะส่งผลดีคือทุเรียนเนี่ยจะแก่ ตามอายุเก็บเกี่ยวสุกคาปลิงเลยว่างั้นเถอะรสชาติหวานอร่อย ไม่ใช่ว่าขับรถมาตั้งไกลมาซื้อทุเรียนภาคตะวันออกได้ทุเรียนอ่อนไปจืดทานไม่ได้นะครับทุเรียนปราศจากอาจอาการแกน เต่าเผาไส้ซึมอาการแกนก็คือนะครับผลผลิตไม่ดีนะครับผลมันค่อนข้างจะแข็งรสชาติขม เต่าเผานี่นะฮะเต่าเผา ออกเป็นสีน้ำตาล ว่ามันโตเร็วเกินไปแกะออกมาสีน้ำตาลนี้บางคนก็ไม่กล้าทานแล้วว่างั้นเถอะนะครับไส้ซึมก็เละน้ำเข้าไปนะครับทุเรียนปราศจากศัตรูพืชและ ปลอดสารพิษก็อย่างที่ผมเรียนนะฮะ GAP นั้นเขาดูตั้งแต่เรื่องการใช้น้ำ ดูสถานที่ตั้งต่างๆเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นนี่แหละครับคือผลถ้าเกิดว่าชาวสวนทุเรียนนั้นปฏิบัติตามมาตรฐาน GAP ก็จะได้แบบนี้ มาดูกันครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับ ต้นตอของปัญหาครับที่มีการสวมสิทธิ์เอาทุเรียนเวียดนามมาเป็นทุเรียนไทยเพื่อส่งออกนี่นะครับ หลักสำคัญนะครับก็คือเรื่องของราคานี่เองครับนี่นะฮะมาดูครับ ทุเรียนหมอนทองฮะล้งไปซื้อทุเรียนหมอนทองในพื้นที่ฮะกิโลละหนึ่งร้อยหกสิบบาท แต่เอาทุเรียนเวียดนามตอนนี้บอกกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท ราคาต่างกันฮะ เห็นไหมฮะ เก้าสิบบาท ราคาต่างนี่แหละครับเขาบอกว่าเวลาที่เราจะส่งทุเรียนไปจีนเนี่ย เอาทุเรียนใส่เข้าไปในตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยหนึ่งตู้เนี่ยน้ำหนักประมาณสิบแปดตัน สิบแปดตันเอาคำนวณผลต่างผมคำนวณง่ายๆเนี่ย หนึ่งล้านหกแสนบาทครับต่อตู้ฮะ และไปถามข้อมูลเชิงลึกกับผู้ส่งออกบางรายเขาบอกว่าบางช่วง ที่ราคามันต่างกันเยอะเนี่ยหนึ่งตู้สิบแปดตันเนี่ยราคาต่างกันเกือบสามล้านบาทก็มี นี่จึงเป็นที่ล่อตาล่อใจของหลงบางส่วนฮะ ที่เอาทุเรียนเวียดนามส่งไป นี่คือปัญหาครับของการนำ ทุเรียนนะครับเวียดนามมาสวมสิทธิ์เป็นทุเรียนไทยแล้วก็ส่งออกไปยังประเทศจีน